เอาละครับทุกคนสวัสดีกันด้วยนะครับ ในวันนี้เราจะมาเปิดกาชาสุดพิเศษกัน เพราะว่ามันเป็นกาชาฉลอง 40 ปีดราก้อนบอลเลยนะครับเรียกได้ว่าแก่กันมากๆ 40 ปีนี่คือมัน 40 ปีอ่ะ มันแทบจะครึ่งหนึ่งของชั่วอายุคนนะ ถ้าเกิดว่าใครที่มีอายุ 40 ปีเนี่ยก็ถือว่าตึงพอควรนะครับ ถ้ากับว่าคุณนี่มีอายุเท่ากับดราก้อนบอลเลยก็ว่าได้ ใครดูช่องผมแล้วอายุแบบวัยนี้กันแล้วว่ารายงานตัวกันได้นะ ผมคิดว่าคนดูช่องเราส่วนใหญ่ก็อายุเท่าๆกันเนาะอายุประมาณอ่ะเด็กๆหน่อยก็ 10 กว่า แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นประมาณ 20 20 up ขึ้นไปนะครับ โดยที่ในวันนี้นะฮะตู้กาชา 40 ปีเนี่ยมันจะเป็นตู้พิเศษเลยซึ่ง โดยที่ผมไม่รู้ว่าไอตัวตู้เนี่ยมันจะเป็นตู้แบบ พิเศษ Exclusive เลยไหมมันจะวนกลับมาหรือเปล่าเรายังไม่รู้ได้นะ แต่ที่รู้ก็คือ ทางด้านของการสะสมเนี่ยเป็นตัวที่น่าเก็บไว้มากๆด้านความเก่งเก่งไหม ผมว่ามันจะเก่งมากกว่าในการที่คุณเอามันไปเล่นในทีมอื่นๆ ถ้าจัด full team มังงะของมันเองอ่ะมันจะไม่ค่อยเก่งเพราะว่า stat ตัวละครมันน้อย แล้วอีกอย่างคือตัวมันเองอ่ะ ต้องการให้มันเก่งจริงๆแล้วเล่นได้จริง ผมคิดว่าต้องปลดเส้นทาง โชคดีนะครับที่ว่าตู้นี้มันปลดทางได้ง่ายมาก เพราะว่าภายในตู้กาชาตู้เนี้ยมันจะมีแต่แก๊งพวกนี้เลย คือถ้าคุณเปิดได้ ASR เนี่ยคุณก็คือได้พวกเนี้ยลุ้นเอาว่าจะได้ไข่ แล้ว multi นึงเนี่ยมันการันตี 3 feature ในบรรดาทั้งหมดเลย มันจะเป็นตู้ที่ว่าเปิดสะสมตัวได้ง่ายมาก คุณอาจจะได้ปลดดาวรุ้งกันไม่น้อยเลย ในงบที่แบบอาจจะเสียแค่100-200 เม็ดอย่างเงี้ยคุณก็ได้ครบแล้ว ไม่รู้ว่ามันจะ 1 ปีวนกลับมา 1 หนไหม หรือว่าจะเป็นแบบ ไปแล้วไปรับไม่กลับมาอีกเลย ถ้าไปแล้วไปรับไม่กลับมาอีกเลยเนี่ย มันก็จะเป็นโอกาสที่ดีมากที่คุณต้องเปิดหามันกัน แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้แคร์อะไรนะฮะ คุณก็เน้นแบบเน้นตัวละครจากเกมปกติแอนิเมชันสวยๆตามเกมก็ดองไปต่อก็ได้ ไม่ต้องไปเปิดหาก็ได้ แต่ผมก็จะเปิด เพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันจะกลับมาให้เราเปิดหาอีกไหมไง นอกจากนี้นะฮะ มันจะมี Summon Point ถ้าเกิดว่าคุณเปิดได้คุณได้ Summon Point เก็บต่อได้ด้วย ไอ้ Summon Point ตรงที่เป็นรูป Scouter ก็สามารถเก็บไว้รอแลกตั๋วไปเปิดตัวละครฉลองใหญ่ๆได้ ที่มันเคยมาแล้วในอดีตอะไรแบบเนี้ย ก็เดี๋ยว ไอ้เซตรอบ 2กำลังจะมาแล้วเดี๋ยวรอกันต่อไป แล้วก็มีเหรียญประจำของกาชานี้นะ เป็นเหรียญดราก้อนบอล 40 ปี ซึ่งไอเหรียญเนี้ยถ้าเปิดครบจำนวนสามารถเอาไปแลกตัวละครตัวมังงะได้นะครับ มันใช้เหรียญประมาณ 24 เหรียญต่อ 1 ตัวนะ ผมไม่รู้ว่า 1 multi มันได้กี่เหรียญซึ่งเราจะไปกันเลย ถามว่าผมอยากได้ใครเป็นพิเศษนะ อันดับหนึ่งผมต้องให้โกฮัง ผมอยากได้โกฮังมากผมชอบโกฮัง ไม่รู้แหละว่ามันเก่งอะไรยังไง แต่ว่าโกฮังต้องมาก่อน ถ้าได้โกฮังดาวรุ้งผมพอใจเลย ได้ข่าวว่าตู้มันปลดง่ายก็นะ ขอโกฮังสัก2ทางแล้วกัน เอาล่ะ ไปกันเลยครับ เพราะว่าตัวอื่นๆนี่ผมก็ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่นะ ผมเฉยๆอะโกฮังนี่ผมอยากได้มากสุดแหละ ก็เดี๋ยวมาลองดูนะ ว่าจะออกง่ายขนาดไหน ที่แน่คือ3ตัวท้ายอ่ะมันคือแก๊งพวกนี้เลย คุณต้องไปลุ้นเอาว่าคุณจะได้เป็นใครใน3ตัวท้าย ถ้าโชคดีหน่อยก็อาจจะได้จากระหว่างทางช่วง รอบแรกๆนะ ตั้งแต่ตัว <laughs> มาเลย ตั้งแต่ตัวแรกก็ได้แล้ว ได้เบต้าเลยครับ เบต้าบุกโลกมังงะมาแล้ว1ข้อดีอย่างหนึ่งคือมันได้เป็นแบบ การ์ดแบบนี้เอามาใช้งานจริงได้เลยเนาะ ไม่ต้องไปปั้นหรือว่าอะไร ได้เบต้ามาก็โอเค เบต้าก็มาแล้ว1ก็ดีนะ ASR ออกแล้วนะฮะ โอ้โห โกฮังมา โดยที่ไม่ต้องการันตีเลย มันได้ง่ายจริงว่ะ มันได้ง่ายจริงว่ะ โกฮังมาแล้วนะ1ตัวนะ1ตัว คือคิดว่าไอตัวมังงะเนี่ย ปลด2ทางอ่ะ ถึงจะค่อยเล่นแบบตึงๆหน่อย พิกโลมา โอ้โห ได้ตัวไม่ซ้ำเลยว่ะ ต่อไป เบต้า พูดถึงก็ซ้ำแล้ว อ่ะ เบต้า1ทางเนาะ ฟรีเซอร์ โอเค ดีอยู่ ดีอยู่ นี่ไง ไอ้3ตัวท้ายเนี่ยเป็น feature แบบนี้เลยนะครับ เท่ากับว่าผมก็ขาดแค่บูแล้วปะ บูอ้วน จริงๆ ถ้าจะแค่สะสมจริงๆนะ คือคุณไม่ได้สนว่าต้องเอามาเล่นหรืออะไรอ่ะ คุณก็ เปิดครบ4ตัวเนี่ย คุณก็พอแล้ว 4-5 ตัว ใช่ไหมล่ะ คุณก็ครบแล้วไง ก็คือได้มังงะทั้ง5ตัวครบแล้ว ไม่ต้องอะไรเลย แต่ผมก็จะ ขอปลดโกฮังอ่ะ อยากปลดโกฮัง คือตัวมังงะเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ มัน support ทีมได้นะครับ และมัน sup ดีมากๆ เพราะว่ามันจะมีความสามารถที่ support ให้กับเพื่อนทั้งหมดเนี่ย ATK Defense บวก 40% 40 turn ก็คือถ้าคุณเอามันไปเล่นแยกเดี่ยวในทีมใดทีมหนึ่งอ่ะ อย่างเช่นโกฮังอย่างเงี้ย อยู่ในทีมลูกครึ่งไซย่าได้ ถ้าคุณเอาโกฮังมังงะไปใส่ในทีมพวกแก๊งลูกครึ่งไซย่าเนี่ย ก็คือให้โกฮังอ่ะ support ทั้งทีมไปเลย 40% และมันอยู่ 40 turn ก็คือแทบจะนับว่าเป็น support ทีมถาวรไปเลยนะฮะ 40 turn เลยนะ support 40% แค่นี้ก็โอเคแล้ว แล้วก็บวกกับว่าตัวมันเองก็พอเล่นได้ในยุคนี้ แต่ว่ามันจะผมคิดว่าอายุไขมันจะจบไวมาก เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่แบบ เหมือนทำมาเก่งแค่ในยุคนั้นอะแล้วพอเวลาผ่านไปสักปี2ปีก็คือเล่นไม่ได้แล้วอะไรแบบนั้น แต่ก็ต้องรอดูแหละ ตัวมันเก่งเกมยาวด้วยเกมมันสั้นมันไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่ ต้องเป็นเน้นเกมที่แบบว่ามีอายุเล่น ประมาณหลาย phase หน่อย มันถึงจะแบบพอได้ ส่วนใหญ่ตัวมังงะเป็นตัวละครสาย stack เนาะนะครับ ถ้าใครไปส่องความสามารถกันมา โกฮัง ฟรีเซอร์บท1ว่ะ โอเค ฟรีเซอร์นี่ก็ดีนะ เพราะว่าฟรีเซอร์เป็นร่าง Final Form เนาะ ซึ่งฟรีเซอร์ Final Form ในตอนเนี้ยมันก็ไม่ได้มีตัวละครอะไรเก่งมาก ตอนนี้ผมว่าร่างมังงะเนี่ยเก่งสุดเลยมั้งในบรรดาฟรีเซอร์ Final Form ทั้งหลายนะครับ โอเค บูอ้วนมานะ ครบแล้วคอลเลกชันของมังงะของเรา ครบแล้วนะฮะ ทีนี้ก็คือเหลือแค่ปลดแล้ว โอ้โห พิโกโลไปอีก1ทางนะ เริ่ม1ทางกันรัวๆ มัน โอ้โห ฟรีเซอร์มาอีกแล้ว ตัวแม่งแบบว่าปลดดาวรุ้งกันง่ายมากเลยอย่างเงี้ย โกฮัง น่าจะเป็น3ตัวท้ายแล้วปะโกฮังมาไหนมาโกฮัง ไม่ใช่โกฮังร่างนี้สิโกฮังร่าง2เนี่ยเอาแบบท่า signature นะโกฮังพิโกโลมาอีกแล้วฮะ พิโกโลอาจจะเป็นตัวละครที่ปลดดาวรุ้งตัวแรก บูมาตัวท้ายโกฮัง ฟรีเซอร์กูว่าฟรีเซอร์ได้ก่อนสภาพแบบนี้นะฟรีเซอร์กี่ตัวแล้วของผมเนี่ย แล้วมันได้ summon point 10 อันด้วยเหรอ ผมเปิดไปแค่30 เม็ดได้ summon point มา10 แต้มเลยเหรอ ถือว่าคุ้มนะเนี่ย ฟรีเซอร์ผมมีกี่ตัวเนี่ย ผมมี4ตัวแล้วผมขาดอีกหนึ่งก็คือได้ฟรีเซอร์ดาวรุ้งเลย แล้วก็พิโกโลเนี่ยพิโกโลเป็นตัวร้ายสีเหลืองใช่ไหม พิโกโลก็มี3เนาะ พิโกโลกับฟรีเซอร์นี่ได้เยอะมากแหละแต่โกฮังเนี่ยผมยังขาด โกฮังหายอ่ะไป90 เม็ด ตู้แม่งแบบว่าดูดเพชรมากเลย <laughs> มันเปิดมันมากเลยอ่ะ พอเราเปิดแล้วเราได้ฟีเจอร์บ่อยแล้วมันรู้สึกมันมือไงไม่รู้ว่ะ นะ แต่ก็ถามว่าคุ้มไหมผมว่าก็โอเคนะ มันแบบว่าอย่างน้อยมันก็เป็นตัวละครที่เอาไปใส่ได้หลายทีมอะหลายตัวก็หลายทีมนะ ฟรีเซอร์ก็เล่นทีมพวกวิกเก็ตบัตลาได้โกฮังก็อยู่เยอะแยะเลยผมว่าโกฮังอยู่ได้หลายทีมมากสุดแล้ว มันติด power beyond ติดอะไรอย่างนี้บ่อย โอเค โกฮังโอ้โหฟรีเซอร์แม่งดาวรุ้งจริงว่ะ ฟรีเซอร์นี่บาอย่างบ่อยเลยฮะทุกคน ต่อจากนี้คือฟรีเซอร์นี่จะไม่ต้องการแล้วนะเพราะว่ามันดาวรุ้งไปแล้วอะดาวรุ้งกันง่ายจัดเลยอะ เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวฟรีเซอร์อย่าพึ่ง ใจเย็นๆพี่ชายโอ้โหยืนนั่นไม่ใช่หาง มันไม่ใช่หางหรอกนะ DarkplayZ ถ้ามาอีกนี่ไม่ขำแล้วนะไม่ใช่แล้ว หยุดก่อนพี่ชายพี่จะมารัวๆอย่างนี้ไม่ได้นี่เกินลุงไปแล้วนะ โอ้โหพี่ชายมันยังมาเลยพี่ชายมาชี้นิ้วแล้ว ตัวถัดไปน้องชายฉันมาเยือนแน่นอน ไม่ใช่วะป่าเบมานะป่าเบปลด2นะโกฮังมันหายไปจริงนะเนี่ย โกฮัง โอ้โหฟรีเลอร์พี่ เจ นั่นไม่ใช่หาง รู้แล้วโอ้โหเจฟีดรู้แล้วว่าไม่ใช่หางเลิกเอาหางยัดปากกูได้แล้วพอแล้ว ไอ้เหี้ย มันตีที่แล้วก็3โอ้มันตีนี่4ตัว มันตีนี่ฟรีเซอร์ออก4ตัว กูจะบ้า มันตีที่แล้วออกฟรีเซอร์3ตัวมันตีที่ออกมา4ตัวโกฮังผมหายเอาฟรีเซอร์ออกไปแล้วเอาโกฮังมาแทนหน่อยดิ1ตัวเองโกฮังอ่ะมัน1ตัวมันเล่นไม่พอนะ นี่มันเป็นตู้ดูดเพชรชั้นยอดเลยนี่หว่าทำเป็นเล่นนะ คือดราก้อนบอลฮีโร่มันพอมีแอนิเมชันอะไรไงมันไม่ได้แบบว่างบน้อยเท่ามังงะ มันการันตี1 feature นั้นก็แบบพอเปิดมันนะดราก้อนบอลฮีโร่ตู้นั้นน่ะแต่พอตู้เนี้ย แม่งการันตี feature 3ตัวเนี่ยยิ่งมันเข้าไปใหญ่ เอาล่ะ โกฮังมาหน่อยเหอะแต่กูเริ่มกลัวฟรีเซอร์แล้วอะ กลัวมากเลยตอนนี้คือหลอนจัดอะเรียกว่าหนังผีหนัง horror เลยฮะ คุณดูดิผมเปิดไปแค่90เมตรอะฟรีเซอร์แม่งแบบเอาหางยัดปากกูรัวๆ 7-8 ตัวแล้วเนี่ย เปิดไปแค่90นะ90เม็ดนะฮะ3 multi 3 multi ได้ฟรีเซอร์มา8ตัว ชิบหายแล้วกูโกฮังมาเหอะคือตัวอื่นมันก็พอได้แล้วไงตอนเนี้ยบูกับโกฮังอ่ะได้มาแค่อย่างละตัวเว้ยถ้าได้ปลดทั้งบูทั้งโกฮังก็จะแจ่มมันจะได้คะกันโอ้โหมาแล้วบูนะโอเคขอบคุณมาก บูมาบูบทนะโกฮัง โกฮังกลับมามานี่ไม่เอาโกฮังร่างเด็กเอาโกฮังซุปเปอร์ไซยา2น่ะ โอเคฮะ รอบนี้ฟีเจอร์ระหว่างทางหายเลยอะหายไปเลย โอ้โหไปการันตี3ตัวท้ายอย่างนี้โกฮังมาหน่อยมา พิโกโลมาฮะ น่าจะใกล้ดาวลุงแล้วพิโกโลเนี่ยต่อไปนะ การันตีตัวที่2พิโกโลอีกพิโกโลลุงแล้วมั้งเนี่ยสุดท้ายโกฮัง ไอ้เหี้ย พอก่อนเลยพอก่อนเลยไปดูเอาเหรียญไปแลกดีกว่าเอาเหรียญไปแลกดีกว่าจะได้จบๆนะ มันได้โอ้โหได้มา21 24 summon point อีก30นี่ summon point ผมครบ600พอดีอันเนี่ยผมแลกได้2ตั๋วเลย ก็คือแบบคุ้มๆเลยจริงๆนี่การเปิดตู้มังงะถ้าเอาในแง่ของการฟาร์ม summon point ก็ไม่แย่นะเพราะมันใช้แค่30เม็ดไงพิโกโลลุงไปแล้วฟรีเซอร์ลุงเบต้านี่ประมาณ2ทางใช่ไหมเบต้า ได้มากี่ตัวนะ2ทางส่วนบูนั้นก็น่าจะ2น่าจะ1ทางนะบู เฮ้ยบูก็2โกฮังเนี่ย1ตัวเองอ่ะโกฮังผมไม่ได้ปลดสักทางในตอนเนี้ยคนอื่นเขาปลดกันละนาวเลยแฮะ ทำไมตัวที่อยากได้มากสุดมันถึงไม่ปลดให้กูหน่อยวะ โอ้โหทุกคนจาก300เมตรนะไปตู้แม่งแบบ มันเล่นกับความโลภมากของผมมากเลยอะแบบ แม่งอยากได้ดาวลุ้งกันมากเลยตอนนี้คือแบบแม่งโลภมากลาภหายของแท้เลยโลภมากหางยัดปากเลยตอนนี้ฟรีเซอร์แม่งเตรียมแล้ว มึงโลภมากมึงไม่หยุดใช่ไหมมึงเปิดไม่หยุดใช่ไหมมึงเตรียมตัวโดนหางกูแน่ เดี๋ยวยืนรอเลยยืนมองหน้าเลย มึงยังไม่หยุดเปิดใช่ไหม มึงยังไม่หยุดเปิดใช่ไหมหางยัดปากครั้งที่ล้านแล้วไอ้เหี้ยพอเหอะ มึงเอาโกหังมาให้กู มันยากเหี้ยอะไร แม่งมาตัวแรกเลยโกหัง ตัวที่3ตัวที่4เบต้าบท 90% ตัวที่5โกหัง ผมจะพูดโกฮังจนกว่าผมจะได้โกฮัง ตัวที่7ป่ะ โกฮัง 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 โกฮังเอาโกฮังมาให้กูหยุดได้แล้ว กูขอร้องกูแค่อยากปลดโกฮังไอ้เหี้ย มันยากเลยขนาดนั้นเอาโกฮังมาให้กู โอ้โหไอ้เหี้ยลุงไป3ว่ะหนุ่มๆลุงไป3ครับ เชี่ยตู้กาชาแม่ง เชี่ยเอ้ยหมดตัวตู้มังงะไอ้สัตว์ ตู้มังงะเล่นกูแล้วไป เอาชุดไม่อยู่แล้วจังหวะนี้ ชุดไม่อยู่นะฮะมา ปังกับพิโกโลปังกับพิโกโลแม่งโคตรจะแบบหน้าออกโกฮังให้อ่ะ คนนึงก็ลูกคนนึงก็อาจารย์เผลอๆแม่งเป็นพ่อเลี้ยงด้วย มึงต้องออกแล้วไอ้เหี้ย สักที เนี่ยมีพ่อมาด้วยเนี่ยพ่อตัวจริงเนี่ยหันหลังให้มึงเนี่ยโกฮังเนี่ยแม่มึงก็มาแม่งมาทั้งครอบครัวแล้วเหลือแค่มึงแล้วมึงเป็นลูกแบบมึงคือคนเดียวที่ต้องออกแล้ว โกฮัง ตัวที่3โอเค yes สักทีไอ้สัตว์จบ แม่งเอ้ยโกฮังกด2ทางแล้วเว้ยพ่อ <laughs> แม่ง นึกว่าจะต้องแบบไม่ได้เสียเยอะขนาดนี้นะเสียไปกี่เพชรวะ ผมมี300ตอนแรกผมเหลือ150เลยนะผมเสียไป100กว่าเม็ดเกือบ200เหมือนกันนะ เฮ้ยผมเสียถึงเกือบผมเสียแบบประมาณ190เลยนะเพราะผมมี330เม็ดเนี่ย ไอ้เหี้ย ในที่สุดนะฮะ มาขนาดนี้โกฮังดาวลุงไปปิดท้ายโกฮัง บูนี่ลุงปะ ไม่รู้อะแต่ก็ประมาณนั้น เบกต้าเกินโกฮังปิดท้ายหน่อยไป 90% 90% โอเคพอเฮ้ยมันเอาตัวเกินไปแลกดาวลุงได้นี่หว่า เฮ้ยเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่าถ้าผมเอาตัวเกินที่มันเกินลุงอย่าง ฟรีเซอร์มีประโยชน์อย่างนี้นี่หว่า เฮ้ยทำไมกูไม่ปลดดาวลุงก่อนแต่แรกวะเนี่ย ฟรีเซอร์นี่เกินมันเยอะมากเดี๋ยวผมจะเอาเหรียญเกินไปแลกให้มันเป็นเหรียญเนาะเอาตัวเกินไปแลกเป็นเหรียญแล้วก็มาลองดูว่าเราจะมีเหรียญโดยรวมเท่าไหร่ ไม่แน่อาจจะมีสิทธิ์ที่ทำให้โกฮังของเราเป็นดาวลุงได้ฮะมาเดี๋ยวเราไปขอเวลาปั้นลุงก่อนมาดูกันนะตอนนี้ผมไป ทำปลดดาวลุงกัน3ตัวก็คือพิโกโลเบกต้าแล้วก็ฟรีเซอร์ ผมจะ เอาตัวเกินไปแลกได้เนาะ นี่ เบกต้าเนี่ยเกินมา1พิโกโลเกินมา2มันแลกได้1ตัว3เหรียญเนาะ กลายเป็น9ฟรีเซอร์เนี่ยหนักเลย6ตัว <laughs> ไปเลยเอาหางออกไปเลยไอ้เหี้ยเอาหางออกจากปากกูเดี๋ยวนี้ได้มา27เหรียญเลย โอ้โห ไปทิ้ง แล้วก็ผมจะสามารถแลกโกฮังได้อีก2ตัวอย่างน้อยขั้นต่ำปะ ก็คือโอ้โหเหี้ยมันน่าแบบ ถ้า เฮ้ย เราสามารถทำดาวลุงทั้งแก๊งได้เลยเนี่ยมันขาดคนละตัวแล้วตอนนี้บูก็ขาด1โกฮังก็ขาด1เว้ย มันแบบ มันยิ่งเปิดแล้วมันยิ่งหวานอ่ะแล้วแบบว่ามันใกล้จะดาวลุงทั้งหมดแล้วอ่ะมันก็เนาะทำให้เราแบบอยากหาให้มันลุงไปสัก ทั้งหมดจริงๆอ่ะให้มันครบๆไปเลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวแลกโกฮังมาก่อนค่อยว่ากัน ตัวละครเต็มโกฮังแลกมาแลกได้2 90% นะโกฮังผม 90% ทุกคน มาขนาดนี้แล้ว ทุกคนครับ มาขนาดนี้นี่ <laughs> เอ้ยเฮ้ยดูดเพชรชั้นยอดเลยอ่ะ ดูดเพชรชั้นยอดเลยกูทำไปทำไมวะ แต่คือผมคิดว่านะเปิดมันติเนี่ย ถ้ามันออกเกินฟีเจอร์ ก็เอาตัวที่มันเกินฟีเจอร์ไปแลกลุงได้อะไอ้3ตัวนั้นน่ะเกินมาก็ไปแลกเหรียญได้แต่ถ้าได้โกฮังกับบูเพิ่มก็ดีเลย เอานะนี่คือรอบท้ายจริงแล้ว ใจเฮี้ยหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่มันก็มีโอกาสที่จะได้ดาวลุงโกฮัง การันตีเลยก็ว่าได้เพราะว่าผมขาดเหรียญนิดเดียวเอง ถ้าเกิดว่าผมจะขาดใครที่ไม่ใช่ดาวลุงคนหนึ่งก็ต้องเป็นบูอะยังไงมันติเนี่ยผมเปิดจบผมได้โกฮังลุงแน่ๆ ถ้ากับว่า ตู้มังงะทั้ง5ตัวนะครับผมจะลุ้ง4ตัวแล้วก็อาจจะไม่ลุ้ง1ตัวหรือไม่ถ้าโชคดีอาจจะลุ้งทั้งหมด ลุ้งหมดอย่างนี้ลุ้งหมดอย่างนี้ลุ้งหมดแน่นอนทุกคน ลุ้งครบแล้วครับลุ้งครบจริงๆไม่ต้องไปแลกเหรียญด้วยไง ทำไมมันมาดีเอาจังหวะนี้วะจังหวะที่แบบว่ากูต้องการที่เป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่ฟรีเซอร์มันก็เป็นฟรีเซอร์รัวๆพออย่างนี้แล้วมึงออกครบหน้าครบตาเวนดูเพชรฮะ จาก300ครับผม จาก300กว่านะฮะเหลือ120นะฮะเรียกได้ว่า ได้อยู่ เปิดเป็นตู้ที่เปิดมันมากเล่นกับความอยากได้ดาวรุ่งของเราจริงๆเล่นกับความสายสะสมโคตรๆ ถ้าใครโชคดีมากๆเนี่ยควรจะได้ปลดไวหน่อยผมว่าการปลดตัวละครดาวรุ่งตู้เนี้ย ปลดง่ายมากเลยถ้าใครโชคดีจริงๆนะได้แบบไม่ได้ซ้ำหน้ากันขนาดนั้นน่ะได้คละกันตลอดอ่ะคุณอาจจะเสียแค่ประมาณ100กว่าเม็ดไม่ถึง200ด้วยมั้งแล้วคุณอาจจะได้ปลดดาวรุ้งเกือบยกแก๊งเลยก็ว่าได้ผมว่ามัน ปลดมันมากเลยตู้นี้นะนี่ดูซะก่อนโอ้โหดาวรุ้งกันครบตี้ไอ้หนุ่ม บอกเลยว่าเท่จริงๆฮะ stat ดาวรุ้งก็ประมาณนี้นะโอ้โหใช้ได้อยู่นะพอปั้นดาวรุ้งก็คือ 15,000 14,000 อยู่นะ เดี๋ยวไปใส่ออฟประจำตัวด้วยเนี่ยก็น่าจะโอเคอยู่ปลดดาวรุ้งนะฮะ เสียดายมันใส่สติกเกอร์ไม่ได้เนาะเป็นภาพมังงะถ้าใส่ได้ทำให้ภาพมันดูเคลื่อนไหวน่าจะเท่ดีอันนี้ เนี่ยแหละครับนี่คือคลิปเปิดกาชาตัวละครมังงะของผมนะฮะใครเปิดเสียหายไปเท่าไหร่เจอชะตากรรมเดียวไหมเจอฟรีเซอร์ยัดหางเหมือนกันหรือเปล่าหรือว่าใครไปเจอใครทำชะตากรรมใส่คุณก็คอมเมนต์บอกกันได้นะฮะว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับผมก็เอาจริงอ่ะมันก็คิดว่าอาจจะต้องควรเสียน้อยกว่านี้ไม่รู้เหมือนกันฮะแต่แบบรู้สึกว่า มันมีสิทธิ์ที่จะเสียน้อยกว่านี้แล้วมันปลดดาวลุงยกแก๊งได้เร็วกว่านี้ได้อะแต่ผมก็โอเคนะเพราะว่า มันเป็นสายสะสมนะครับแล้วก็ มันไม่ได้ใช้เพชรงบเปิดเยอะมากอยู่แล้วแต่มันเน้นความถี่ความได้รัวๆไงพอเราเปิดได้ง่ายๆได้รัวๆก็คือมันอยากเปิดต่อเรื่อยๆโคตรจะแบบว่าการพนันเลยเฮีย ก็ดูดิเพชรเดี๋ยว120 เม็ดเลยแต่ก็นะเดี๋ยวเก็บใหม่ได้ครับไปเก็บรอนู่นอีกทีนึงฉลองใหญ่ขอให้เป็นสักทีเถอะ นะล่าสุดบอกตู้ไดมะว่าจะไม่เปิดแล้วก็มาเสียตู้มังงะไปแบบ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับทำไงได้ครับตู้แม่งหอมหวานเหลือเกินโอเคไปแล้วครับบ๊ายบายขอให้ทุกคนโชคดีฮะ